ปัญหาของสายเทรดสั้นที่ใช้ MACD มีทั้งหมด 3 ข้อนะครับ 1 ก็คือเพื่อนๆเข้า late เข้าช้าเกินไป 2 คือเพื่อนๆไล่ราคาทำให้เสี่ยงติดดอย และ 3 คือเพื่อนๆสวนเทรนด์โดยไม่รู้ตัว เพราะไม่มีตัวกรอง วันนี้ผมจะหาทางออกโดยใช้ 2 กฎง่ายๆให้กับเพื่อนๆ นั่นก็คือ 1 ผมจะให้ตัวกรอง และ 2 คือผมจะใช้กฎที่ชื่อว่า zero zone trigger ง่ายๆครับ นั่นคือรอให้ MACD ตัด Signal Line ใต้น้ำหรือว่าใต้ศูนย์นั่นเองนะครับ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำกำไรจาก Bitcoin Time Frame 15 นาทีได้มากกว่า 700%ผมไม่ได้พูดลอยๆนะครับ ผมมีบททดสอบมาให้เพื่อนๆด้วย เดี๋ยวเราไปดูผลทดสอบกันก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาเจาะลึกถึงวิธีการเทรดกัน และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใน EP ถัดไป หรือเลือกรับฟรีเทคนิคได้ทาง Line @Sharingtrades School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอณตอนนี้ ถ้าพร้อมแล้ว let's go ผมทดสอบระบบนี้บนกราฟของ Tickmill Broker นะครับ Broker ที่มี FCA License จาก UK นะครับใบอนุญาต Forex Tier 1 ระดับโลกนะ และจุดเด่นของ Tickmill นะครับที่ผมชอบสุดๆ ก็คือมีค่า spread บวกค่า Commission ที่ต่ำมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับ Broker อื่นๆ ที่มาเปิดตลาดในประเทศไทยนะครับ พอร์ตหลักๆของผมก็ใช้อยู่ที่ Tickmill Broker นี่แหละครับ และพิเศษนะครับสำหรับผู้ติดตาม Sharingtrades School นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดบัญชีกับ Tickmill Broker ผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆจะได้ค่า spread บวกคอมมิชชั่นที่ต่ำกว่าปกติลงไปอีกนะอันนี้เป็นดีลพิเศษจริงๆนะครับก็เชิญกดลิงก์สมัครเปิดบัญชีได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเปิดประสบการณ์กับโบรกเกอร์ระดับโลกมาดูกันนะฮะว่าทั้งหมดเนี่ย115 ไม้นะครับในการเทรดสั้น Bitcoin Time Frame 15 นาทีเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมใช้ความเสี่ยงที่ 5% ทุนหมื่นเหรียญ RR เหมือนเดิมนะครับ 1.5 เท่า จะเห็นว่าระบบนี้นะครับ การใช้ MACD ที่ถูกทางถูกที่นะ สร้าง win rate ให้เราได้ 56%เพื่อนๆ บางคนก็อาจจะบอกว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ แต่อยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้ดีๆนะครับ turn กำไรได้สูงถึง 746.7%นะครับ อันนี้คือสูงมาก ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้นเองนะครับ ผมทดสอบตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2025 จนปัจจุบันก็คือเดือนสิงหาคมปี 2025 นะครับ ทดสอบไปทั้งหมด 115 ไม้ ดังนั้นทางสถิตินั้นถือว่าสอบผ่านนะฮะ ชนะ 65 ไม้ แพ้ 50 ไม้นะครับ Profit Factor อยู่ที่ 1.95 Maximum Drawdown นะครับ ไม่ได้สูงเลยนะ อยู่ที่ 20.98%เท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆที่เทรดจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะไปใช้ในการสอบกองทุนหรือว่าปั้นพอร์ตนะครับ อยากให้ตัว max drawdown นี้ลดลงนะครับ ง่ายนิดเดียวก็คือมาปรับ risk per trade ตรงนี้ให้ต่ำลงนะครับ อาจจะเล่น 1-2%ก็พอนะ ตัวกำไรก็อาจจะลดลงนิดนึงนะฮะ แต่ก็ถือว่าได้ความเสี่ยงที่ต่ำลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือระบบ MACD ที่เพื่อนๆกำลังจะได้เรียนในอีกไม่กี่นาทีถัดไปนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูการเซตค่า MACD และ EMA กันก่อนนะครับ แล้วค่อยดูตัวอย่างการเทรดขาขึ้นกันต่อ อัปเดตล่าสุดปิดเดือนสิงหาคมปี 2025 AI Forex Hunter ทำกำไรสูง 91.91% Maximum Drawdown ต่ำเพียง 19.82%นับเป็น 1 ปี 11 เดือนที่สามารถสร้างกำไรได้อย่างต่อเนื่องให้กับเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ เริ่มให้ AI ดูแลพอร์ตของท่านได้แล้ววันนี้ สนใจทักไลน์ @Sharingtrades School ได้เลย Indicator ที่เราจะใช้ในวันนี้มี 2 ตัวเท่านั้นเองนะครับ เส้นแรกนะครับ ง่ายที่สุดแนะนำก่อนเลยนะ ตัวนี้จะช่วยเราฟิลเตอร์เทรนใหญ่นะครับ ก็คือตัว EMA ผมใช้ period เป็น 200 นะครับ เพื่อนๆเซตตามได้เลย อันนี้ง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่ากราฟอยู่เหนือ EMA 200 ก็ buy อย่างเดียว ถ้าอยู่ต่ำกว่า EMA 200 ตรงนี้ก็ sell อย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ ถัดมาคือตัว MACD นะครับ เพื่อนๆหลายคนรู้จักกันอยู่แล้ว ส่วนใครยังไม่รู้จักผมอธิบายคร่าวๆนะครับ MACD นะครับจะมีค่าตั้งแต่แดนบวกและแดนลบนะครับ เส้นกลางตรงนี้คือเส้นศูนย์เพื่อนๆดูทันไหมถ้าเกิดว่าตัวเส้น MACD คือเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันอยู่เหนือศูนย์ขึ้นไปนะครับ ก็มีแนวโน้มว่ากราฟนั้นจะอยู่ในทิศทางเป็นลักษณะของขาขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าในทางตรงข้ามนะครับ ถ้าเกิดว่าตัว MACD หรือว่าเส้นสีเหลืองเนี่ยนะครับ มันอยู่ใต้น้ำนะครับ หรือว่าใต้เส้นศูนย์ ก็มีแนวโน้มที่กราฟด้านบนจะเป็นไงครับ เป็นทิศทางขาลงนะฮะ อาจจะลงแรงลงไม่แรงก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ว่าตัวนี้ไว้ดูทิศทาง direction นะครับ ส่วนเส้นประตรงนี้นะครับ คือเส้นของตัว signal line นะครับ ส่วนการตั้งค่านะครับ ก็ตั้งค่าใช้ค่า default เลยนะครับ 12 26 และ 9 ที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้นะครับ MACD zero zone crossover arrow เนี่ย อันนี้คือ indicator ที่ผมแจกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เปิดบัญชีกับ Tickmill Broker ผ่านลิงก์ของ Sharingtrades School นะครับ รับไปฟรีเลยนะทุกทุก EP ที่ผ่านมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยดูนะครับ การตัดของตัว MACD cross signal line ลงแบบนี้นะครับ เมื่อไหร่มีการตัดก็จะมีลูกศรเกิดขึ้น เห็นไหมอันนี้คือตัดลงนะฮะ ส่วนด้านล่างตัดขึ้นแบบนี้นะครับ สีเหลือง cross ตัด signal line ขึ้นแบบนี้ ก็จะมีตัวสัญลักษณ์เป็นลูกศรชี้ขึ้นตรงนี้มีการ cross นะครับ ก็ชี้ขึ้น ลูกศรก็จะแสดงผลแบบนี้ด้วยนะครับทำให้ง่ายในการดู แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้รับตัวนี้ไปนะครับ หรือยังไม่สนใจยังไม่พร้อมที่จะเปิดบัญชีนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ว่ากัน เพราะว่ายังไงเพื่อนๆก็เทรดได้อยู่แล้วนะ ก็ใช้สายตาเราดูก็ได้นะครับ มัน cross ปุ๊บเราก็เข้ามานะครับ เปิด buy เปิด sell อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตามเทคนิคที่ผมจะสอนในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับ โอเคนะหวังว่าเพื่อนๆจะตามทันและเข้าใจนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปดูนะครับตัวอย่างในการเทรดขาขึ้นกันต่อเลยจะได้ไม่เสียเวลาครับ กฎเหล็ก 3 ข้อนะครับสำหรับการเทรดหน้า buy ขั้นที่ 1 เพื่อนๆต้องใช้ EMA 200 ในการฟิลเตอร์นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาปิดยืนอยู่เหนือ EMA 200 แบบนี้เทรด buy ได้แน่นอนนะครับ และอย่างที่ 2 ก็คือ เราจะรอให้ตัว MACD มีการ cross ตัด Signal Line แต่ว่าต้องตัดใต้น้ำนะครับ หรือว่าตัดใต้เส้นศูนย์ของ MACD นั่นเอง และสุดท้ายก็คือทำการเข้าออเดอร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะเพื่อนๆข้อสังเกตนะครับ ตอนนี้ นะราคาปิดนะครับ ยืนอยู่เหนือ EMA200 แล้ว เพราะฉะนั้นข้อ 1 เนี่ยผ่านแล้วนะครับ กฎข้อที่ 2 คือเส้นสีเหลืองนะครับ หรือว่าเส้น MACD เนี่ยนะครับ จะต้อง cross ตัด Signal line หรือว่าเส้นประใต้น้ำเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราจะมี indicator คอยช่วยดูอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ จะสังเกตว่าตรงนี้นะครับ มันมีการ cross ตัดที่บริเวณนี้ เพื่อนๆมองเห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็จะแสดงตัวลูกศรนะครับ เพราะว่าผมใช้ตัว MACD zero-zone cross Arrow นะครับ แสดงจุดที่มีการตัด และจุดตัดนี้นะครับ จะเป็นจุดตัดใต้ศูนย์ด้วยนะครับ หรือว่าใต้น้ำด้วยนะ ผมเขียนเงื่อนไขไว้นะฮะ ดังนั้นตรงนี้เป็นจุดที่เราเข้า buy ได้นะครับ จุดเราเข้า buy อยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ที่แท่งเทียนแท่งสีแดงตรงนี้นะครับ ตรงกับลูกศรเป๊ะเลย เปิด buy ได้เลยนะครับ ตรงนี้คือ step ที่ 2 นะ MACD cross นะครับ และ step ที่ 3 คือการเข้าออเดอร์นะฮะ เข้าออเดอร์ที่ราคาปิดนะครับ มันเป็นแท่งแดงเราก็ต้องเข้าที่ราคาปิดตรงนี้นะ SL นะครับ วางไว้ที่ low ของแท่งที่ 1 จำไว้ดีนะครับ แท่งที่เราเข้าคือแท่งที่ 2 นะฮะ แท่งที่ 1 คือแท่งก่อนหน้านะครับ เราจะวาง stop loss ไว้ที่ low RR ตั้งไว้เลยฮะ 1.5 เท่า แบบนี้ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆหลายคนนะครับเทรดเนี่ยใช้ MACD ตัด Signal line แต่ว่าตัดเหนือน้ำแบบนี้มีโอกาสที่เราจะดอยได้นะครับ ปลอดภัยที่สุดที่ผมทำ test มา 115 ไม้แล้วนะครับกำไรกว่า 700%เนี่ยให้ตัดใต้น้ำง่ายนิดเดียวเองนะครับ แล้วเพื่อนๆก็เปิด buy ไป อีกจุดสำคัญที่ต้องเน้นก็คือ stop loss นะครับ วางไว้ที่ low ของแท่งก่อนหน้า ตรงนี้ก็จบ 1 ไม้นะครับเพื่อนๆอ่ะลองไหลไปดูต่อนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ตัว MACD นะครับ มันไหลลงมาต่ำกว่าศูนย์อีกแล้วนะครับไหลลงมาใต้น้ำอีกแล้ว ตรงนี้เหมือนจะตัดนะครับ แต่ยังไม่ตัด ตรงนี้มีการตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จำเป็นที่จะต้องเปิดเลยครับ เปิด buy ที่ราคาปิด ทันไหม SL วางไว้ที่ low ของแท่งก่อนหน้านะครับ RR ตั้งไว้ 1.5 เท่า ไม้นี้คือเสียนะครับเรามีตัวอย่างที่เสียให้ดูด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้รู้ว่า win rate มันไม่ใช่ 100%นะ เพราะหลายๆคนยังตามหา Holy Grail อยู่นะครับเอาแบบ win 100%เลยอะไรเงี้ยนะครับ ระบบนี้ก็จะไม่ได้ตอบโจทย์นะ ระบบนี้ตอบโจทย์ในการทำกำไรนะครับ เพราะอะไรครับ ตรงนี้ตัดขึ้นมานะครับ แล้วมันขึ้นมาแล้วตัดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมตรงนี้เนี่ยเป็นการตัดรอบที่2นะครับ เห็นปะเส้นสีเหลือง cross ตัดตรงนี้ มันก็เลยโชว์ตัวลูกศรที่บริเวณนี้นะครับ ว่ามีการ cross ใต้น้ำเพราะฉะนั้นแท่งสีเขียวตรงนี้คือแท่ง setup นะครับ เราก็เลยทำการเข้าได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ SL วางไว้ที่ low ของแท่งก่อนหน้า เล่น 15 นาทีเองนะครับ การเข้าออกจะต้องไวนิดหนึ่งนะฮะเพื่อนอาจจะตั้งแจ้ง alert นะครับ Trading View ทำได้อยู่แล้ว ไม้นี้ก็สามารถที่จะ turn คืนได้นะครับกำไรนะครับ 1 ไม้เสีย 1 ไม้ แล้วก็กำไรอีก 1 ไม้ สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือ 1 ใช้ EMA filter trend นะครับ อันดับที่ 2 คือมองหา MACD ตัด Signal Line ใต้ศูนย์นะครับ หรือว่าใต้น้ำเท่านั้นเอง แล้วเพื่อนๆทำการเข้าออเดอร์วาง stop loss ที่ถูกที่เท่านี้เองนะครับสำหรับการเทรดขาขึ้น เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างการเทรดขาลงกัน ตัวอย่างการเทรดขาลงนะครับ ตรงกันข้ามกับขาขึ้นนั่นคือแท่งเทียนนะครับ จะต้องถูกฟิลเตอร์อยู่ต่ำกว่า EMA 200 นะครับ ซึ่งตรงนี้มันอยู่ต่ำกว่าอยู่แล้ว step นี้ที่ 1 ผ่านนะครับ step ที่ 2 ถัดมานะครับเพื่อนๆลองดูตัว MACD กับตัว Signal Line ดีๆนะครับ จะต้องมีการ cross ตัดกัน แต่คราวนี้จะต้องตัดกันเหนือน้ำแล้วนะครับเพื่อนๆ เส้นสีเหลืองนะครับกำลังจะโน้มตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ cross ตัดเส้น Signal Line เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆมองเห็นตรงกันแน่นอนนะครับ ตรงนี้ พอมีการ cross ตัดเหนือน้ำด้วยนะ ลูกศรด้านบนก็จะโชว์แบบนี้นะครับสำหรับคนที่มี indicator ก็จะดูได้เร็ว ให้เราทำการเปิด sell ที่แท่ง setup นะครับ SL วางไว้ที่ high ของแท่งก่อนหน้านะครับ RR 1.5 เท่า แบบนี้เองครับนี่ครับเรียบร้อย TP เป็น 1 ไม้นะครับ ถัดไปนะครับไปต่อเพื่อนๆ ตรงนี้มีสัญญาณการ cross ตัดขึ้นใต้น้ำเป็นไงครับ เปิด buy เลยไหมแท่งนี้น่าสนใจนะครับ เปิด buy ได้ไหมไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเทรนด์ใหญ่ไปครับ แนวโน้มคือขาลงนะครับ เราเปิด buy ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มือนิ่งนะครับ สัญญาณมาไม่ใช่เทรดตลอด ตอนนี้จะสังเกตว่าราคานะครับ มันก็ขึ้นไปอยู่เหนือ EMA 200 แล้ว MACD ก็ขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้มีการ cross อะไรครับ มีการ cross เหนือน้ำราคาปิดมาดูลูกศรกันนะครับ ลูกศรเกิดขึ้นตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ราคาปิดก็เป็นไงครับ ปิดได้ต่ำกว่า EMA 200 เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเปิด sell ได้นะครับ SL วางไว้ที่ high ของแท่งก่อนหน้านะครับ RR 1.5 เท่า เช่นเดิม สามารถที่จะ sell ลงมาได้นะครับ sell ตามเทคนิคเราเลยนะครับ ระบบนี้ TP ไปอีกหนึ่งไม้ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ขาลงก็ตรงข้ามกับขาขึ้นเท่านั้นเองนะครับ มองหาการ cross แต่เป็นการ cross เหนือน้ำนะครับ นี่สัญญาณที่ 1 cross ลงมา สัญญาณที่ 2 cross นะลงมา แล้วก็ใช้ EMA 200 filter trend เท่านั้นเองนะครับ จะเห็นว่าเป็นระบบที่เรียบง่ายมากๆนะครับ หลักๆ คือใช้ MACD ที่ยังไม่ได้ปรับค่าเลยนะครับ ใช้ค่า default ได้เลย เพื่อนๆ ก็สามารถที่จะเทรดทำกำไรในคู่เงิน Bitcoin ได้อย่างสบายๆนะครับ เทรดสั้นด้วย time frame 15 นาทีนะครับ หวังว่าเพื่อนๆ จะได้ระบบที่เรียบง่ายนะครับ ลองไปทำการทดสอบทดลองก่อนใช้งานจริงนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆ ไปทดสอบทดลองแล้วได้ผลดีอย่างไร ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าสนุกกว่านี้แน่นอน สวัสดีครับ